คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ARIT Podcast สำหรับ อี พี นี้ขอนำเสนอหนังสือเรื่องอาหารผู้สูงวัย เขียนโดยอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญอาหารไทยและนักโภชนาการ เป็นนักเขียนรางวัลนาราธิปพงศ์ประพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อาหารผู้สูงวัย ตำรับอร่อย ดีต่อสุขภาพ ดีต่อใจ ดีกับวัยผู้สูงอายุ การเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ จำเป็นต้องพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ ที่สำคัญก็คือเรื่องการกินอาหารนั่นเองค่ะ เราต้องกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ กินอย่างพอเพียง และหลากหลาย ไม่ซ้ำซากจำเจ รสชาติไม่หวานจัด ไม่มันจัด เพราะถ้าหากกินอาหารที่ไม่พอดี ก็จะมีหลายๆโรคที่มักจะพบในวัยผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โรคแรกคือโรคอ้วน พออ้วนก็ทำให้เดินไม่สะดวก ข้อเสื่อม โรคที่ตามมาอีกก็คือโรคเบาหวาน โรคเบาหวานส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการนะคะ แต่จะพบเมื่อไปตรวจโรคอื่นๆ บางก็เรียกว่าโรคแอบแฝง โรคความดันโลหิตสูงก็ตามมา โรคปวดตามข้อ โรคเกาต์ โรคต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะการกินอาหาร การกินอาหารตามอายุ ตามวัย กินอาหารเพื่อให้มีสุขภาพดีในชีวิตประจำวัน คือกินผักและผลไม้ตามฤดูกาล ในหนึ่งวัน ควรเลือกกินผักและผลไม้ที่มีสีต่างๆ อย่างเช่น มะละกอหนึ่งชิ้น กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก องุ่นดำ ห้าถึงหก ลูก มะเขือเทศสีดาสามลูกเป็นต้นนะคะ ผักที่มีสีต่างๆ เช่น แครอท ถั่วแขก กะหล่ำปี ผักและผลไม้ต่างสี จะมีสารอาหารต่างกัน มีเส้นใยและวิตามินต่างกันค่ะ วัยที่ขึ้นต้นด้วยเลขสี่ คนในวัยนี้ สภาพร่างกายจะเริ่มเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะกับผู้หญิง ส่วนผู้ชายวัยนี้ก็จะเริ่มมีโรคต่างๆ ที่ไม่ค่อยออกอาการ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มากับคนวัยนี้ ความต้องการพลังงานจะลดลง แต่ความต้องการแคลเซียมและวิตามินต่างๆจะเพิ่มขึ้น ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ไปเร่งความแก่ให้เร็วขึ้นนะคะ เช่นอาหารไขมันสูง อาหารทอดหรืออาหารที่ปรุงด้วยน้ำมันมากๆ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลายนะคะ เมื่ออายุเข้าวัยเลขห้า ยังต้องเตรียมตัว เพราะคนช่วงวัยนี้ ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายจะยิ่งลดลง โดยเฉพาะระบบการย่อยและการดูดซึมอาหาร ทำให้ร่างกายขาดสารอาหารบางอย่าง ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบสอง แก้วนะคะ กินอาหารประเภทข้าวแป้งให้น้อยลง เลือกกินอาหารที่ให้แคลเซียมสูง เช่น นม ปลาตัวเล็กๆ ผักใบเขียว การกินสิ่งที่มีประโยชน์ และจำเป็นในการดำรงชีวิต ให้เป็นสุขก่อน แล้วจึงกินอาหารเพื่อสนองความอยากทีหลัง กินอย่างมีสติ การกินอาหารให้หลากหลายสำคัญและจำเป็นกับผู้สูงอายุนะคะ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ กินให้เหมาะสมกับช่วงวัยของอายุ จะช่วยให้มีสุขภาพดี แข็งแรงปราศจากโรค และยังทำให้จิตใจดีอีกด้วยนะคะ ข้อควรปฏิบัติอย่างง่ายๆสำหรับการกินอาหารของผู้สูงอายุก็คือ หนึ่ง กินอาหารที่ย่อยง่าย มีไขมันต่ำ ประเภทเนื้อปลาหรือเนื้ออกไก่ไม่ติดหนัง หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่มีมันมากๆ และไม่ควรกินเกิน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมในหนึ่งวันนะคะ สอง การกินผักทุกชนิดโดยเฉพาะผักใบเขียวเข้ม ผักสีเหลือง สีแสดอย่างน้อยวันละ สามร้อย กรัมค่ะ ดังนั้นในหนึ่งวันควรกินส้มหนึ่งลูก ฝรั่งครึ่งลูก แตงโม มะละกอ หรือสับปะรดหนึ่งจาน เพื่อให้ได้วิตามินซี ดื่มนมพร่องไขมันหรือน้ำนมถั่วเหลืองวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ สาม กินข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องเป็นประจำ รวมทั้งถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะคะ สี่ ใช้น้ำมันในการหุงต้มแต่น้อย เมื่อปฏิบัติเรื่องอาหารอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ก็ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้แนะนำเมนูอาหารประเภทต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ให้ได้เลือกทำและเลือกทานกันนะคะ อย่างเช่น อาหารจานแคลเซียม อาหารบำรุงสายตา อาหารเส้นใยไฟเบอร์ อาหารจานปลา อาหารเบต้าแคโรทีนโปรวิตามินเอ อาหารทุกจานได้บอกสูตรและขั้นตอนวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ พร้อมให้คุณผู้ฟังได้ทดลองทำแล้วค่ะ หนังสืออาหารผู้สูงวัยเล่มนี้นะคะ จัดอยู่ในหมวด หกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าหกสองเจ็ด ค่ะ มีบริการแล้วที่ชั้น สี่ อาคารบรรณราชนครินทร์ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ สำหรับ อี พี ต่อไปจะพบกับหนังสือเรื่องใดนั้น โปรดติดตามได้จาก ARIT Podcast ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ